ท่าน้ำนนท์วนมากินของอร่อยค่ะ คลิปนี้เราไป 2 วันนะคะ แล้วเราก็จะไปกินของอร่อยฝั่งที่อยู่ตรงศาลากลางหลังเก่าค่ะ ไปดูค่ะ
ชื่อร้านน้องบอสค่ะ
น้องอะไรนะคะ
น้องบอสทอดมันจ้ะ
อ๋อ น้องบอสทอดมันค่ะ
ไม่ได้ขึ้นป้าย
<laughs> ออกกี่โมงคะ
บ่าย 3จ้า
บ่าย 3เนาะ น้องบอสทอดมัน
ที่ร้านก็จะเรียกทอดมันหอนาฬิกาค่ะ
อ๋อ ทอดมันหอนาฬิกา โอเค <laughs> กระทะใหญ่มากอ่ะ
น้ำมันไข่
ชิ้นละ30 50ได้จ้า
ขายเฉพาะตอน
30 บาทนะจ๊ะ
เย็นๆเหรอคะ อ๋อ
จ้า
ขายเฉพาะตอนเย็นพี่ออส 30 50ต้องดูกระทะค่ะ ใหญ่มากอ่ะ แสดงว่าขายดีมากเลย เราก็มาอุดหนุนแล้วฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเราอุดหนุนเกือบทุกร้านละ อุดหนุนฝั่งนี้บ้าง ค่ะไงคะปัดปัดกรอบๆ ดู อ๋อ น้องบอสทอดมันเหรอคะน้องบอสทอดมันท่าน้ำนนท์
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นทอดมัน
มีปอเปี๊ยะกุ้งชิ้นละ 12
เอ้ยไม่ใช่ ปอเปี๊ยะกุ้ง อันนี้ปอเปี๊ยะอะไรนะคะ
วุ้นเส้นกับผัก
วุ้นเส้นกับผัก
อ๋อ
ขายยังไงคะอันนี้
อันนี้3 ชิ้น 20ถ้าเป็นกุ้งชิ้นละ12 บาทจ้ะ
ถ้าเป็นกุ้งชิ้นละ12 บาท ถ้าเป็นวุ้นเส้น3 ชิ้น 20ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
น้ำท่วมไหมวะ
ทอดมันขายไงคะนะ
ประมาณชิ้นละ30จ้า
อ๋อ เอาทอดมันชุดหนึ่งค่ะ
ได้เลย
เราต้องอุดหนุนทุกอย่าง แล้วเดี๋ยวเรายืนกิน ต้องอร่อย พูดผิด เราพูดผิด
ขายมา25 ปีแล้ว
อ๋อเหรอคะ ขายมา25 ปีแล้ว อร่อยแน่นอน ดูกระทะก่อน ชอบกระทะมาก
ได้เลย
เราจะชิมอะไรนะพี่อ้อใจเย็นๆใจเย็น อะไรนะ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะวุ้นเส้นนะคะ
วุ้นเส้น
ร้อนๆเลย ชิมหน้าร้านเลยค่ะ ค่อยๆค่อยๆ
ร้อน
ก็ร้อนไง ก็บอกว่ามันร้อน
มันต้องจิ้มน้ำจิ้มถึงจะ นั่น
68 บาทจ้ะ
ร้อนมากเลย
ทอดมันร้อนๆนะคะ ร้านน้องบอสทอดมัน ท่าน้ำนนท์ตรงวงเวียนหอนาฬิกา ร้อนๆ เดี๋ยวขอเป่าก่อน เหนียวอ่ะพี่ยอดเหนียวดี อร่อย อร่อยค่ะทอดมัน นี่ปังปอนปลาหมึกย่าง ไข่ปลาหมึกก็มียังไงพี่ยอดไข่ปลาหมึก อันไหน
อันนี้เนื้อ
อันนี้เนื้อ
ดีกว่า
อันนี้เนื้อ ไข่ คะ ขายแต่ตอนเย็นเหรอ อ๋อ ออกกี่โมงอ่ะ ออกมากี่โมง
มาเริ่มเปิดขาย3 โมง
3:30
ทำเสร็จหมดทุกอย่าง
โอเค
ไข่หมึก
ปังปอนปลาหมึกย่าง ดูปลาหมึกกล้วยนี้ดิพี่ยอดดูปลาหมึกกล้วยนี้80เอาหนวดด้วย20 บาท อันนี้คือไข่
ไข่ของตัวนี้
อ๋อไข่ของตัวนี้เดี๋ยวนะไข่หมึกกระดอง60 บาทเป็นไข่ของตัวนี้
แล้วทำไมไม่ขายไปกับตัวมาแยกขาย
อันนี้เป็นไข่ของตัวนี้ เอ็นดู ปังปอนปลาหมึกย่างท่าน้ำนนท์ว้ายเราชิมแล้วนี่ไม้เท่าไหร่นะอันเนี้ย20อันนี้20น้ำจิ้มแซ่บมากอ่ะ น้ำจิ้มแซ่บมากครับ อร่อย ทะเลทอดซีฟู้ดค่ะ อ้าวร้านนี้ไม่รับแบงค์พันนะคะ อันนี้ราคา ว่าไม่รับแบงค์พันว่า
โอ้ยคง สั่งสิไม่น่ากินนะตัวใหญ่
ปลาหมึกตัวเท่าไหร่นะ80 บาทใช่ไหมคะ
100ค่ะใช่
อ๋อตัวเบลเลอร์เบล่าเลยอ่ะ
นะจ๊ะ
ดูดิ
100ค่ะ
เราสั่งปลาไข่ทอดมา4ตัวนะคะ อร่อยค่ะ
เจ๊พาหมูสะเต๊ะท่าน้ำนนท์หมูนุ่มน้ำจิ้มรสเด็ด อันนี้ราคา ตรงนี้เนาะ ดูดิดูดิ หมูโฉงเฉง ดูเขาย่างสิ ลง YouTube ให้
เออ
โอ้ดูดิ
หนูเดี๋ยวจะขายไม่ออกจะได้แต่หมูถ้าหมูไม่มีน่าจะพอไปได้อยู่
เอออร่อยอร่อยเจ้านี้ค่ะ เจ๊พา หมูสะเต๊ะท่าน้ำนนท์ ออกมากี่โมงนะ3 โมงเหรอคะ
บ่าย 3
บ่าย 3ถึง3 โมงเอ้ย3 ทุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยอร่อย ดูดิดูดิดูเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อร่อยนุ่ม อ๋อเขาใส่กะทิค่ะ
ได้จ้า
ดูดิ เต๊ะเจ๊อะไรนะเจ๊พาท่าน้ำนนท์16 ไม้80 บาท ชิมพี่อาชิม
อะไรก่อนป้า อะไรจ้ะ
พี่อาชิมเลยชิมชิมค่ะพี่อาชิม ร้อนนะ
ใช่ได้
ฮะ โอเคใช่ไหม สเต๊ะนะคะเดี๋ยวชิมสเต๊ะเจ๊พาท่าน้ำนนท์ อร่อยดีจ้ะเนาะ เนาะ อืม อร่อย มัน นุ่มอ่ะ นุ่ม อื้อหือ สดๆ น่ากินมากจริงค่ะ โอ้ย น่ากินมากอะ ใกล้ๆใกล้ๆ <laughs> ดู อุปกรณ์เขาทำ สะอาดดีค่ะ ชิมแล้วด้วย อร่อย เดี๋ยวเราไปลง YouTube ให้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ฝั่งนี้มีอีก2ร้านนะคะ เป็นอ้วนผอมเมี่ยงปลาเผา กับ กุ้งเผาเกลือเราไม่ได้กินนะคะ เราไม่กินปลาค่ะ
ถ้าใครไปช่วงนี้อาจจะไม่เห็นวงเวียนหอนาฬิกานะคะ เพราะว่าเขากำลังทาสีปรับปรุงอยู่ค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำคลิปท่าน้ำนนท์นะคะ แต่ว่าเราถ่ายไปแล้ว อันนี้เราจะกลับบ้านละ แล้วขอปิด vlog ของเรานะคะ นี่ของกินท่าน้ำนนท์นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนช่อง Sister Journey สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปค่ะ กลับบ้าน